โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สยามฟาร์มฟิชอยู่กับผมนิกทรงโจรฮะวันนี้มาอีกแล้วคลิปคัดปลา นะครับก็ช่วงนี้อันนี้คลิปนี้จะมาคัดเป็นหัวคอกแหละรอบที่แล้วเราคัดไปปลามันใหญ่ๆแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคอกที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่ามันเป็นเลือดสายเลือดคือสีเข้าช้าแต่ว่าเนี้ย เราเอาลองมาผ่าดูพอผ่าดูปุ๊บปรากฏว่ารอบที่แล้วที่เราไปนะที่ผมหยิบไปดูในคลิปที่แล้วนะพวกหัวคอกเนี่ยยังเป็นแค่ลายจุดๆใช่ไหมผ่านไปไม่นานครับสีเริ่มเข้ามามากกว่า 50% แล้วตอนนี้ในคอก สรุปว่าพอผ่าปุ๊บดีขึ้นสีเนี่ยมันเข้าดีขึ้นครับพี่น้อง ก่อนจะคัดนะวันนี้ก่อนจะคัดหัวพอดีมีพัสดุมาส่งฮะ import อีกแล้ว import แม่วัวครับ import แม่วัวเข้าฟาร์ม จากประเทศจิโกเบต้าโรแมน <laughs> แกะกล่องไปด้วยเลยฮะ พัสดุมาส่งพอดี import แม่วัวเข้ามาแต่มากล่องใหญ่ยังสั่งมาแค่2ตัว อาจจะมีของแถม โอ้โห สั่ง2มา6ใช่เหรอวะเนี่ย สั่ง2มา6เอ้ยยัดแค่ พี่จิโกเบต้าขอบคุณมากฮะ จำได้ว่าสั่งไปแค่2ใช่ปะโอ้เราสั่งแค่2ไหมรอบเนี้ย KFC ฮะ KFC พี่จิโกฮะ ตัวแรกฮะแม่วัว โอ้ยตัวผู้พี่เขาให้ตัวผู้มาด้วยนะ
อ๋อสั่งตัวเมียใช่ไหม
สั่งตัวเมียฮะพี่แถมตัวผู้มาด้วยพอดีผมถามตัวผู้แกไปสักพักนึงอะ แต่ปลาถ้าเอามาคือผมอยากได้แบบปลาคนละคอกไงแต่พี่จิโกะแกมีคอกเดียว ก็เลยไม่ได้สั่งตัวผู้แกมา แกะเลยแล้วกันนะพี่เนาะ ขออนุญาต แกะรวมไปเลยแล้วกันโอ้เสียงลั่นมาก กัดกันไม่เป็นไรพี่เพราะว่าปลาไม่ได้ขายนี่เอามาทำ มาฮะ สั่ง2ได้6นี่ก็ไม่ได้บอกแกนะว่าจะมาแกะกล่องหรือว่าอะไรอ่ะพอดีพัสดุมันมาวันนี้พอดี บวกกับมาถ่ายคลิปพอดี เราก็นึกว่า2ตัวนะ นั่นตัวผู้นะพี่เนาะ นี่ตัวเมียฮะ นี่ครับแม่วัวฮะแม่วัว ปึ๊บ ตอนนี้ยังรอดทุกตัวพี่นะเทออกมาน้ำอุ่นๆหน่อยช่วงนี้อากาศมันร้อน แม่วัวครับนี่เขาชอบมากสไตล์นี้ผมชอบมากด่างๆด่างวัวอย่างนี้สวยมากผมยังชอบเลย โคตรสวยโคตรชอบพี่ ดีนะหล่นในนี้ ปึ๊บ เอ้ยลุ้น KFC ฮะ นี่ฮะ ลูกพี่แถมมาเพียบเลย สั่ง2มา6 สุดยอด สั่ง2มา6อุ้ยตัวผู้งามๆอีกตัว ตัวผู้งามๆอีกตัวครับผม นี่ ผู้งามๆอีกตัวนะใครสนใจด่างวัว บ้านนี้ก็ ทักมาสอบถามได้เนาะเดี๋ยวผมให้ชื่อเฟซพี่ไปแล้วกัน ทักมา inbox สอบถามได้ KFC ฮะ ผมซื้อตัวเมียแค่2ตัว นี่พี่กระถะแถมมาเยอะเลย แต่ว่าซื้อเป็นรอบที่2แล้วรอบแรกผมซื้อตัวเมียแกมา4หรือ5ตัวนี่แหละถ้าจำไม่ผิด นี่เป็นการสั่งซื้อรอบ2นี้ได้ตัวเมียอีก1ตัวสวยโอ้โหสเปคเลยพี่ ชอบมาก ปลา F3 แล้วแต่ว่าปลาสวยมาก ตอนนี้ได้ตัวเมีย3ผู้2ให้ลุ้นอีกตัวหนึ่งอีกตัวนึงน่าจะเป็นตัวผู้แน่เลยเพราะว่าน่าจะมาเป็นคู่กันหมดเนาะ KFC ครับจานนิก <laughs> เรียกจานนิกซะด้วย เรียกผมจานนะ อุ้ยเซอร์ไพรส์มากคลิปนี้เซอร์ไพรส์มาก เราก็กะไหนๆทำคลิปแล้วก็กะแกะกล่องพี่แกไป แม่วัวนำเข้า2ตัวไปตัวเมีย ตัวเมียอีก1ตัว นะก็เป็นผู้2เมีย4พี่ ขอบคุณมากพี่ผู้2เมีย4รู้เรื่อง ผมพักไว้ในกระมังแดงกันกระมังนี้เดี๋ยวจะใช้ คัดปลาก่อน ว้าสุดยอด สุดยอดขอบคุณมากพี่ขาวฟ้าขาวฟ้าสวยๆเลย งามๆเลยขอเทน้ำออกหน่อยฮะ กันเครื่องยุ่งเหยิง พักไปนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะมาเข้าคลิปเราดีกว่า กะเปิดคลิป2 นาทีนี่รอไป5 นาทีแล้วเนี่ย ขอบคุณมากๆครับพี่ชาย นำเข้าจากประเทศจิโกเบต้าฮะ เอามาดูห้องนี้กัน ช่วงนี้จะมีแต่คอนเทนต์คัดปลาขึ้นมาใส่ขวดแบนนะครับทุกคนเพราะว่าปลาที่ลอกๆอยู่ตอนนี้คือสีเข้ากำลังดีมากมันเข้าพร้อมๆกันหมดเลยหลายๆคอก อันนี้นะ เวลาคัดก็ค่อนข้างจะหลายคลิปอยู่ จะมาหยิบหัวไปเนี่ยข้อที่แล้วเนี่ยไปย้อนดูได้เลยคลิปที่แล้วที่คัดปลาไปอ่ะ ข้อนี้หลายๆคนเห็นอะมาแต่ลอกใสอย่างเดียวเต็มที่ก็มีแค่จุดแต่วันนี้สีเข้ามากกว่า 50% ละ สรุปว่าดีกว่าเดิมพอผ่าแล้วดีกว่าเดิมมันเป็นผ่าจริงๆนะฮะ ดูป้ายชื่อ ตัวผู้เนี่ย multi สี balance นะฮะ ก็คือสายเลือดนี่มันเข้าช้าอยู่แล้วส่วนตัวเมียเป็น multi เนื้อเข้มตัวเมียเป็นพวกสีดีมาเร็ว แต่ว่าเป็นปลาคนละคอกก็ผ่านี่ผมก็ผ่า ตามนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาคัดปลา วัยรุ่นเตรียมงอแงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกหัวคอกแล้วนะ มีทั้งเหลืองทั้งแดง ไซส์ใหญ่ๆ อ่ะเธอ stop เปิดแฟลชหน่อยก็ได้ อ่ะมาต่อเปิดแฟลชก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นนี่มันเย็นแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกสีมันเข้ามากกว่า 50% แล้ววันนี้ก็เลยตัวใหญ่ๆเนี่ยผมจะมาเอาขึ้นเลย วันนี้ให้อาหารไม่อิ่มมากนะเพื่อมันจะได้มารอกินกันจะได้ไม่ต้องแบบตักไกลนี่ ครับจากรอบที่แล้วที่เป็นแค่ลายจุดร้อยจุดนะ วันนี้สีแบบเข้าแบบบางตัวนี่สีเต็มไปแล้วอะนะครับ ไอ้พวกนี้คือโครงสร้างดีอยู่แล้วปลาชุดนี้นะครับ โครงสร้างเนี่ยดีอยู่แล้วนะโครงสร้างแต่หางไม่ได้ใหญ่เวอร์นะครับคือหางก็พอดี balance กันหมดนะครับชุดนี้เน้นเอาโครงสร้างกับสีความแข็งแรงแค่นั้นเนี่ยเห็นไหม จากรอบที่แล้วเป็นแค่ลายจุดลายจุดเนี่ยพวกหัวคอกนะฮะ นี่เราจะคัดพวกหัวเลยนะตัวใหญ่ๆ สีเดินดีๆนะครับเอาขึ้นไปมันจะได้ไม่กัดกันปึ๊บนี่ตักรัวๆครับผมหลายตัวแล้วตอนนี้ที่ขึ้นมา สีมาหลายตัวแล้ว คอกนี้จะถ้าสีเต็มๆเนี่ยจะได้เห็นสีหวานหลายตัวติดสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยพอเลือดถ้าเลือดไปทางฝั่งพ่อนะแต่จริงๆฝั่งแม่ก็คือมีสีหวานในคอกอยู่เหมือนกันนะแต่ฝั่งพ่อจะเยอะกว่า ผมคิดว่ารุ่นลูกนี่ก็น่าจะมี รุ่นลูกก็น่าจะมี เนี่ย จากรอบที่แล้วเป็นแค่หลายจุดหลายจุด อ่ะ อะไรอะร้องอะไรลูก นี่ฮะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลย โครงสร้างดีครับชุดนี้โครงสร้างแข็งแรง ปลามัน3 เดือนนะฮะตอนนี้ มันมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยครับ คัดขึ้น แต่สีแบบนี้จริงๆผมไม่ค่อยได้คัดขึ้นแต่เนี้ยมันโครงสร้างมันได้ไงเดี๋ยวรอสีเต็มมันน่าจะสวยกว่านี้ ปกติไม่ค่อยชอบสีแบบนี้ เริ่มจะมองไม่เห็นมืด เนี่ยตัวนี้หัวคอกรอบที่แล้วเนี่ยที่หยิบให้ทุกคนดูอ่ะเป็นแค่ลายจุดเนี่ยวันนี้ดูดิเห็นไหมเม็ดสีมันขยายแล้ว สีมันทั่วตัวรอบที่แล้วเป็นแค่ลายจุดเองส้มๆแดงๆเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยจำได้เลยหัวคอก รอชมพูเขียวน้ำเงินอะไรพวกนั้นเดินตามหางน่าจะสวยแน่พวกนี้ หลักๆก็จะดูเป็นตัวผู้ก่อนละกันเพราะว่าตัวเมียเนี่ยยังมองไม่ค่อยเห็นนะตอนนี้ผมมาทำคลิปเนี่ยมันเย็นแล้ว ตอนนี้มันเย็นแล้วฮะ นี่เหลือง เนื้อเหลือง ปึ๊บ นี่ ไปฮะ โอ้หลายตัวครับ แต่มันอยู่ข้างล่างกันหมดนะ โอ้สีเดินดีหมด เห็นไหมดูเม็ดสี นี่สีคล้ายๆตัวคอกแม่มัน สีเยอะ นี่ตัวผู้หลักก็มาดีเลยเนี่ยผมชอบมากเลยปลา body อย่างเงี้ยนะ ชอบมาก แต่ถ้าเป็นสี balance เหมือนตัวพ่อก็ดีมากเลย ตัวพ่อเขาสี balance สวย ผมตักขึ้นไปรัวๆเลยแล้วกัน นี่ผู้นี่ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียก็ลายมาลายจุดลายมาเนี่ยมีฝักไข่ นี่ฮะ คลิปเพาะสอนเพาะปลาพวกนี้ผมยังไม่ค่อยได้ทำนะแต่ผมสร้างกลุ่มความรู้แล้วกันแล้วใครอยากศึกษาก็เดี๋ยวไปเข้ากลุ่มนะผมเพิ่งสร้างกลุ่มมาเลย กลุ่มความรู้ปลากัดนะผมขึ้นไว้ให้กลุ่มความรู้ปลากัดกรณีใครอยากศึกษาวิธีเพาะเลี้ยงอุ้ยสวยมากเม็ดสีเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูในกระชอนครับ สวยมากเข้มๆอย่างนี้ผมชอบจัด กรณีใครแบบเพิ่งเริ่มศึกษาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะหัดเพาะเลี้ยงอะไรอย่างงี้เนาะอย่าไปนะก็ถามเอาในกลุ่มแล้วกันเดี๋ยวผมสร้างกลุ่มไว้ให้เพิ่งสร้างไว้แหละ นะครับโอ้ไข่แน่นจัดตัวเมีย ไข่เบ้งเลย พวกเมียหัวดีหน่อย ก็จะมีทั้งกลุ่ม เกี่ยวกับการทำฟาร์มแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับ คำถามนะ เกี่ยวกับปลากัดโดยตรงเลย ก็คือในกลุ่มนะมันเป็นกลุ่มห้ามซื้อขายไปแล้วเพราะว่าถ้าอนุมัติให้แบบมีการซื้อขายในกลุ่มอ่ะมันก็จะมีแต่คนขายเข้าใจปะ อันนี้กรณีใครสงสัยว่าทำไมในกลุ่มผมไม่ให้ขายนะกรณีถ้าแบบ ให้ขายกันก็จะมีแต่คนขายทีเนี้ย โพสต์ที่มันเป็นคำถามอ่ะมันก็จะโดนปิดนะโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่าโพสต์ขายมันก็จะขึ้นมาเยอะเกินเงี้ยโพสต์คำถามมันก็จะโดนดันลงไปด้านล่างอ่ะ บางทีเราไม่เห็นโพสต์มันเลื่อนลงไปข้างล่างเงี้ยก็ไม่มีคนตอบนะเพราะฉะนั้นผมก็เลย เลือกให้ เป็นกลุ่มที่มีแต่ความรู้แล้วกัน นะก็ทยอยไปเข้ากันได้ครับกลุ่มเพิ่งสร้างนะยังไม่มีสมาชิกเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวทำคลิปหลังๆก็จะพยายามเอามาขึ้นบ่อยๆแล้วกันเพื่อนๆจะได้ตามกันทันโอ้ยขอให้เป็นตัวเมียว่าตัวเนี้ย เม็ดสีโคตรสวยเลยว่ะ นี่ เมียแล้วเมียต้องมาแล้วอย่างเงี้ยต้องตัวเมียแล้วนะ ไข่มา เครื่องกับตัวเมียอ้าวมีฝักไข่ฮะมีฝักไข่ฮะ เม็ดสีอย่างสวยมีฝักไข่ฮะ อ้าวลงไปลูกเนี่ยอย่างชอบดูตัวเมียดีเม็ดสีมากอย่างนี้อย่างชอบ เดี๋ยวเราไปผ่าเบสเหลืองอีกทีนึง แต่ก็ไม่แน่หรอกชุดพวกนี้อาจจะทำเป็นแยกสายเลือดไปบ้างนะ ผ่าเบสเหลืองเยอะแล้ว โอ้โหหลายตัวจัด <laughs> จะว่าช้าไม่ได้แล้วรอบนี้เปลี่ยนสายเลือดแล้วจากสายเข้าช้าไม่ช้าแล้วครับตอนนี้3 เดือนนี่คือสีมาดีมากเลยตอนนี้หลายตัวนะ อันนี้คัดเอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปธุระ นะ คัดเอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมไปธุระก่อน นี่ โอ้โหหลายตัวเดี๋ยวผมมาคัดต่อกลางคืน ผ่าแล้วดีตั้งแต่รอบแรกเลยนี่ก็ เป็นอะไรที่แบบ ยิ้มกว้างเลยแหละผมอะ ตัวเมีย โอ้โหตัวเมียเม็ดสีดีมากเลย แต่จริงๆไซส์1 นิ้วอะไรอย่างงี้ จริงๆผมยังไม่ค่อยถนัดเอาขึ้นขวดแบนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไว้นี้ก่อนแล้วกัน อยากให้มันใหญ่นี้ก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าปลามันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นขวดแบนได้ทุกคอกนะ บางทีเราต้องสังเกตบางคอกขึ้นไปแล้วมันป่วยกันเยอะไม่ยอมโตอะไรอย่างงี้ก็มี ต้องสังเกตปลาจากไหนบอกก่อนนะนี่ผมยังไม่ค่อยได้ดูดีๆเท่าไหร่เลยชุดนี้ว่ามันดีมากน้อยแค่ไหน โอ้โห ตัวเบ้งแล้วข้างล่างผู้หรือเมียนะ ตัวผู้เดี๋ยวตัวโคตรใหญ่ ตัวยังใหญ่เนี่ย โอ้ 1.4 ได้นะขนาด 1.4 ได้นะตัวนี้ วันนี้มันเซอร์ไพรส์หลายอย่างฮะ พี่จิโก้เซอร์ไพรส์ผมไปอีกสั่ง2มา6 <laughs> สุดยอดสุดยอด อ่ะ ตัวใหญ่ๆนี่ตอนนี้ก็เริ่มจะบางตาแล้ว สีดีๆ ทำตระกูลนีโม่กาแล็กซี่ไอ้พวกนี้ก็ต้องให้ติดนะมันติดให้ติดน้ำเงินติดเขียวไว้ก่อนนี่เป็นเรื่องที่ดี <laughs> อย่างน้อยปลาตัวนั้นมันมีมิติมีสีสันหลากสีแน่นอนถ้าติดน้ำเงินติดเขียวมาตั้งแต่เด็กเนี่ย แต่พันธุ์ส้มแดงยาวๆเลยนี่ไม่ไหวฮะ ส้มแดงยาวๆเลยนะมันไม่ค่อยไหว โตมาก็ส้มแดง ตัวเมียแน่ๆ เมียดีเมียสวยหลายตัวชุดนี้เท่าที่สังเกตนะดูดิ สีแน่นๆตัวเมีย สีแน่นๆตั้งแต่เด็ก แจ่ม นี่หางตกวะ ไม่ตก ปึ๊บมาอีกหนึ่งฮะ โอ้โหหลายตัวมากครับ แดง แดงไม่เอาขึ้นแดงล้วนๆไปนั้นคัดทิ้ง ขึ้นไปอีกหนึ่ง อ่ะคลิปไปกี่นาทีแล้วเธอนานปะ
10
เป็น10แล้ว คลิปเป็น10 นาทีแล้วนานแล้วไป6 โมงกว่ามั้งเนี่ย เนื้อเหลือง คอกนี้ติดเนื้อเหลืองไม่ค่อยเยอะ แต่ติดสีนิโม่เยอะมาก อุ้ย ดอกสวยฮะตัวเมียหรือเปล่าเนี่ย วัยรุ่นก็งอแง ขู่ด้วยวะ <laughs> อ่ะ มองไม่เห็นแล้วฮะทุกคนมืดแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาคัดต่ออีกทีนึงนี่ให้ดูคร่าวๆไว้ก่อน นี่ประมาณนี้ คลิปต่อไปก็คัดปลาฮะคลิปต่อไปลูกขุนช้างผม spoil ไว้ก่อนเลยว่าเด็ดแน่ลูกขุนช้าง คลิปนี้นี่พ่อแม่ไม่ได้ fix อะไรนะ ต่อไปคอกนี้ ลอกอัตราลอกเนี่ยนนอัตราลอกเนี่ยสังเกตได้เลยครับปลาไม่เคยคัดออกอัตราลอกครึ่งครึ่งปกติผมที่ผมบอกนิโม่มันจะลอกทีเดียวลอกหมดเลยนะลอกเยอะแต่อันเนี้ยลอกครึ่งครึ่งเหมือนกาแล็กซี่เลย ลอกแค่อัตราการลอกถือว่ารอบแรกนะไม่เยอะแต่ spoil ไว้เลยว่าดีกว่าคอกนู้นแน่นอนเพราะว่ามันเป็นคอกขุนช้างเนี่ยเป็นพ่อมันเนี่ยโหดมากหางใหญ่โครงสร้างดีนะนี่ พ่อมัน นี่ผม spoil ไว้ก่อนคลิปหน้า นี่ตัวพ่อเกล็ดเคลือบหมดแล้วนะ โครงสร้างดีและหางใหญ่มาก แม่มันติตัวแม่ไม่ได้ถ่ายไว้ตัวแม่ถ้าผมเขียนแค่มันติเฉยๆเนี่ยแสดงว่าตัวแม่ไม่อยู่ฟาร์มแล้วเพราะถ้าตัวแม่อยู่ฟาร์มมันตัวแม่จะมีชื่อนะตัวแม่อันเนี้ยไปสิงคโปร์ไปแล้วนะครับ แต่ spoil ไว้ก่อนว่า ลอกปุ๊บสีเข้าปั๊บอัตราการเข้านี่มากกว่า 50% บนลำตัวนะคือเข้าเร็วกว่าชุดนู้นเยอะนี่เบ็ดเหลือง ไม่เอาไม่หยิบไปดูดีกว่าเอาไว้คลิปหน้า <laughs> เอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าไม่มีอะไรเล่นโอเคคลิปนี้ไว้ฝากไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ